วันนี้จะมาพูดถึงการใช้ Schmidt Hammer นะครับ หรือตัว Rebound Hammer นะ ก็มันมีอาการเสาร้าวนะครับ ก็เราก็จะลองยิงดูก่อนนะครับว่าตัวคอนกรีตมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ โดยเบื้องต้นเราก็สกัดเปิดผิวนะครับ ที่เป็นปูนฉาบ ซึ่งอันนี้ปูนฉาบหนามากนะครับ น่าจะเสาเนี่ยไม่ได้ขนาดนะครับ ก็ต้องฉาบเข้าไปหนาๆพอเราเปิดผิวไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเหล็กที่เสาเนี่ยเป็นสนิมค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในเฉพาะช่วงกลางๆของเสานะครับ ส่วนช่วงบนหัวเสากับด้านล่างเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ แต่สาเหตุเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ เราจะไปเทสคอไลน์นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการดูกำลังของมัน เราก็จะขัดผิวหน้ามันก่อนนะครับ ผมให้ตำแหน่งแล้วก็ขัดผิวหน้ามันก่อน เพื่อที่จะให้พื้นที่ผิวด้านหน้ามันเรียบนะครับ มันจะส่งผลต่อการกระดอนของการยิงตัว rebound เข้าไปนะครับ มันจะส่งผลต่อค่านะครับ ก็ต้องขัดก่อนนะ พอเราขัดได้แล้วเนี่ย เราก็จะทำการใช้เครื่องมือนะครับ Schmidt Hammer เนี่ย หรือ Rebound Hammer เนี่ยทำการยิงตรงกลางจุดนะครับ ตรงกลางช่องนะครับ ประมาณขนาดของช่องประมาณ 1 นิ้วนะครับ ในการยิงก็ทางที่แสดงในวิดีโอให้เห็นนะครับ เราก็จะกดยิงนะครับ แล้วก็อ่านค่านะครับ เราก็จะทำการยิงให้ครบทั้ง
27 ตำแหน่งแรก27
15 จุดนะครับ คือมาตรฐานเนี่ยก็กำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ 10 จุดนะครับ
24
เราก็ยิงที่กลางช่องนะครับ แล้วก็อ่านค่า
25
เดี๋ยวเราจะเอาค่าเหล่านี้เนี่ยไปทำการ
26
หาค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็จะตัดพวกค่าที่มัน error ออกไปด้วยนะครับ
27
ประมาณนี้นะครับ
24
ก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ ให้เห็นภาพในการทำงานดูนะครับ
22
ในการยิงต้นนี้เนี่ยก็กดค่า
20
rebound ออกมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ
24
20 ประมาณ 24 นะครับ
25
ประมาณ 24 มีทั้งถึง 20 ถึง
22
24 ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะจริงๆเสาเนี่ยมันจะต้องรับน้ำหนักของอาคารค่อนข้างมากนะครับ
24 9
ปัญหาของเสาที่เกิดอาการ
24
แบบนี้นะครับ ก็อาจจะเนื่องจากใน
24
การผสม
พอเรากดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาค่าไปคำนวณนะครับ
คอนกรีตอาจจะมี คลอไรด์อยู่นะครับ หรือว่ามีการเติมน้ำนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวองค์อาคารเนี่ยอายุ 3 ปีนะ คอนกรีตเนี่ยตัวเหล็กเสริมเนี่ยเป็นสนิมดูแล้วเหมือนโดน เกลือนะครับเกลือเนี่ยคลอไรด์พวกนี้มันก็จะเร่งการเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดสนิม เราก็ทำการ แก้ไขนะครับด้วยการเปลี่ยนเนื้อซีเมนต์ใหม่ทั้งหมดนะครับ เสาต้นนี้หล่อได้ประมาณ 3 วันนะครับ เราก็ทำกระบวนการเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะขีดช่องตารางนะครับ ตรงตำแหน่งที่เราจะทดสอบนะครับ
ด้วย
โดยตัว กำลังของคอนกรีตเนี่ยมันจะขึ้นเร็วนะครับ
30
ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมออกแบบ
30
mix design นะครับ
29
สัดส่วนผสมแล้วก็ใช้น้ำยา
30
ผสมเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเร่งกำลังมัน
30
3 วันเนี่ยมันก็จะ
29
ขึ้นสูงกว่าคอนกรีต ทั่วๆไปนะครับ
30 29
โดยที่ความเหลวเนี่ยของมันเนี่ย
30
ก็จะมีความเหลวสูงนะครับ ถ้าเราดูจาก
29
ตัว
30
เนื้อปูนนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าเนื้อปูนมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ
32
เพราะว่าทำเป็น
30
self compacting นะครับ
30
เทเข้าไปแล้วมันก็จะอัดตัวเข้าไปเลยนะครับ แล้วมีกำลังสูงด้วย
30
มีลักษณะคล้ายๆกับ
โอเคก็
High Performance Concrete นะครับ ซึ่งต้องให้คนที่สามารถคำนวณได้นะครับ ในการ
59 นะครับ
ออกแบบ Mix Design พวกนี้ถึงจะได้เนื้อคอนกรีตแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามา เปรียบเทียบในตารางนะครับ พบว่าเสาเก่าเนี่ย ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มันจะมีกำลังประมาณแค่ 150 ซึ่งพูดจริงๆมันต่ำมากนะครับ มันต่ำมาก น่าจะมีการเติมน้ำนะครับ แล้วก็เสาที่หล่อใหม่ก็ 3 วันเนี่ยกำลังขึ้นไป 250 KSC ละ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในการใช้ Schmidt Hammer เนี่ย มันเป็นเพียงการ ประเมินค่านะครับ โดยประมาณนะครับ มันไม่ได้บอกชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนื้อของคอนกรีตเนี่ย มันมีกำลังเท่าไหร่นะครับ เราถ้าอยากรู้เนี่ย เราจะต้องทดสอบด้วยวิธีการทำลายก็คือการ coring ตัวเนื้อของคอนกรีตเนี่ยไปทดสอบจริงๆนะครับ แต่ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการประเมินเพื่อว่าดูว่า ส่วนผสมคอนกรีตของเราเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราออกแบบไว้ไหม มันมีกำลังขึ้นปกติไหม แล้วก็เมื่อไปเทียบกับตัวเก่าเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้มา บอกได้ชัดๆว่ามันมีกำลังเท่าไหร่กันแน่นะครับ มันก็จะเป็นการประเมินโดยคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ เข้าใจนะครับ แล้วก็ระมัดระวังใน การใช้งานนะครับ ต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับบางคนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประเมินนะครับตัวสภาพคอนกรีตหน้างานได้บ้างนะครับ แต่ ในส่วนลึกๆนะครับ ยังมีรายละเอียดอีกหลายอย่างนะครับ ที่จะต้องทำความเข้าใจในการประเมินการตรวจสอบอาคารเพื่อที่จะก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับแล้วก็เสาเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆเราจะไปทุบมันออกได้นะครับ มันจะต้องมีการคำนวณน้ำหนักของตัว องค์อาคารที่มาลงที่เสาก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมีการค้ำยันให้แข็งแรงรับน้ำหนักได้มากพอก่อนที่จะทำการรื้อนะครับ หรือตัดเสานะครับ เพราะฉะนั้นยังมีรายละเอียดอีกเยอะปลีกย่อยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะแสดงวิธีการใช้เครื่องมือในการทดสอบแบบไม่ทำลายนะ ที่เรียกว่า Schmidt Hammer หรือว่า Rebound นะครับ Hammer นะครับ เพื่อที่จะได้พอเห็นภาพนะครับว่ากระบวนการหน้างานจริงๆทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็ ช่วยตอบมาด้วยนะครับ บอกมาด้วย หรือว่า ในกระบวนการต่างๆเนี่ยอยากจะเสริมอะไรหรือแนะนำอะไรก็ สามารถแนะนำได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ